อ่าครับผมสวัสดีครับ Camry friend Club นะครับคันนี้จากพระรามสองมาตอน นี่หกโมงครึ่งอาการไฟสูงไม่ติด เช็คแล้วนะครับ เป็นที่นี่เลย กล่องเมนฟิวส์นะครับ เดี๋ยวไปซ่อมกันเดี๋ยวอ่ะไหนขอไฟสูงรัวๆรัวๆทีๆเดี๋ยวให้ท่านเจ้าของรถไปทำให้ เอาเลย
ซอยแล้วพี่
ซอยแล้ว
ซอยแล้วครับยับแล้วครับ
โอเค ซอยยับแล้ว ไม่ติด โอเคครับ อ่ะซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะซอย นี่มาแล้วไฟสูง โอเค สนใจทักมาครับ Camry friend Club อ่ะคันนี้เดี๋ยวมีเปลี่ยนบูชคันเกียร์ด้วย แล้วก็ซ่อมเท้าแขนไหลด้วย เท้าแขนก่อนซ่อมนะครับ โอ้โห เป็นไง ลื่นปื๊ด เห็นไหม มาซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนหลังซ่อม อ่ะซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ดู อืมผลักไปก็ไม่ไปนะครับ นี่ต้องเนืดๆอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมต้องเนืดๆอย่างนี้ นี่ โอเค อ่า เดี๋ยวมีใส่ตัวปรับแอร์ด้วยนะครับหนึ่งตัว ข้างหน้าคอนโซลกลาง อ่า เรียบร้อยนะครับ ถ่ายข้างนอกดีกว่า สว่าง ข้างในมันมืด ใส่ตัวปรับ โอเค เกียร์หลุดไปแล้วนะครับ จะมองเห็นบ้างไม่รู้เนี่ย รอวันหลุดกินข้าวลิงอย่างเดียวเลย บูทไม่มีแล้ว โอเค จัดให้